ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้กันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับรายการจบแล้วก็พูด EP ที่ 7 ครับผม กับอนิเมะอีกเรื่องหนึ่งของซีซั่นนี้อีกแล้วครับ ที่ผมเพิ่งดูจบไปกับเรื่อง rikei ga koi ni Ochita no de Shomei Shite Mita หรือว่าชื่อภาษาไทยพิสูจน์นิยามความรักด้วยหลักวิชาสายวิทย์ครับผม ก็เป็นภาคที่ 2 นะซีซั่น2 โดยใช้ชื่อภาคว่า r เท่ากับ1ลบ sin เซตาหรือก็คือมันเป็นสูตรที่ถ้าเราเอาไปเขียนเป็นกราฟอะเราจะได้ออกมาเป็นรูปหัวใจ ก็บางคนจะเรียกว่าเป็นภาค heart หรือภาค 2 หรืออะไรก็แล้วแต่คนจะเรียกนะครับ ก็เรามารีวิวเรื่องนี้กัน ก็เรื่องย่อสั้นๆหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับเรื่องย่อก็เป็นภาคต่อจากภาคแรกที่เรื่องราวของนักเรียนสายวิทย์2คนอย่างฮิมุโระกับยูกิมุระที่ รู้สึกว่าเขามีความรู้สึกว่าเขาชอบกัน แต่ว่าเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์เขาเป็นแบบนักเรียนสายวิทย์อย่างเงี้ยเขาจะแบบว่าแค่เอาความรู้สึกมาตัดสินไม่ได้ เราต้องใช้วิธีการทางวิทยาศาสตร์ในการทดลองออกมาให้ได้ผลลัพธ์ว่าเราชอบกันจริง ก็เลยเกิดเป็นปัญหาใหญ่โต ในชมรมวิทยาศาสตร์ของเขาที่ไม่รู้ว่ามันใช้อะไรคิด แล้วก็การทดลองสุดเพ้อเจ้อที่ทำให้หลายคนงงรวมถึงผมด้วยครับ โดยสำหรับภาค 2 ก็ได้สตูดิโอเดิมจากภาคแรกมาทำก็คือสตูดิโอ Zero G ถ้าผลงานอื่นนอกจากเรื่องนี้ก็จะมีเรื่องอีกเรื่องนึงก็คือ Grand Blue แล้วก็อีกหลาย ๆ เรื่องที่น่าจะมีคนรู้จักกันเยอะครับผม ทางด้านเนื้อเรื่องของภาค 2 ก็จะคงคอนเซปต์ความกาวของภาคแรกไว้เหมือนเดิม ที่คนไหนดูแล้วเข้าใจก็คือขอคารวะครับ เพราะว่า ต่อให้ผมเชื่อว่าต่อให้หลาย ๆ คนที่เป็นคนมาตั้งดูเรื่องนี้แล้วเป็นนักเรียนสายวิทย์หรือว่าเป็นแบบนักวิทยาศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยผมว่าดูแล้วก็งงเหมือนกันแน่นอน โดยภาคนี้นอกจากจะเน้นไปที่การทดลองของ2คน ก็จะมีแบบเน้นไปที่ตัวละครอีกคนนึงก็คือรุ่นน้องอย่างคานาเดะจังนั่นเอง ที่จะมีการเล่าเนื้อเรื่องในอดีตเหมือนปมในวัยเด็กหรืออะไรต่างๆ ที่เอามาเล่นในภาคนี้ที่ผมรู้สึกว่า ก็เดือดใช้ได้เลยสำหรับเนื้อเรื่องของตัวคานาเดะแล้วก็ตัวละครตัวอื่นในเรื่องอย่างคู่ของอิบาราดะกับโคสึเกะที่เริ่มเหมือนจะมีใจให้กันนิดนึง แต่ว่าก็แค่นิดเดียวเท่านั้นแหละ นอกจากนี้ก็จะมีตัวละครเสริมตัวใหม่ที่หลายๆคนน่าจะรู้สึกชอบก็คือคู่ของคริสกับซุยซึ่งเป็นนักเรียนที่อยู่ในอีกคณะหนึ่งแต่ว่าอยู่ในมหาลัยไซตามะเหมือนกันเป็น นักเรียนเกี่ยวกับด้านวิทยาศาสตร์เหมือนกันนี่แหละอีกคู่หนึ่งที่หลายๆคนก็น่าจะรู้สึกว่าฮากับมันบางคนก็อาจจะมองแล้วก็เครียดว่าไอ้คู่พระเอกพระนางเนี่ยมันก็เครียดแล้วนะแต่ว่ามาเจอคู่นี้ก็คือเครียดกว่าเดิมอีก โอเคครับเราจะมาเริ่มจากพัฒนาการตัวละครที่เรารู้สึกได้จากภาคแรกจนถึงภาคที่2กันก่อนสำหรับภาคที่2คู่พระนางยูกิมุระกับฮิมุโระเนี่ยมันก็เหมือนเดิม <laughs> คือด้วยความที่มันพัฒนาไปได้แค่นิดเดียวอ่ะคือเหมือนมันไม่ยอมยังมันยังซึนกันอยู่อ่ะยังไม่ยอมรับว่าเฮ้ยเราชอบกันจริงเราต้องพิสูจน์สิว่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งทำให้หลายๆคนอาจจะรำคาญเริ่มรำคาญคู่นี้ขึ้นมาแล้วเหมือนกับหลายๆคนที่น่าจะดูแบบเรื่องอื่นๆอย่างแบบคังอุยะอย่างเงี้ยที่แบบรำคาญแล้วมึงรู้ทั้งรู้พวกมึงชอบกันมึงไม่ไปแต่งกันเลยแล้วอะไรอย่างเงี้ย โดยก็ยังมีแบบดำเนินเนื้อเรื่องคอนเซ็ปต์คล้ายๆแบบเดิมที่ ทดลองอย่างงู้นอย่างนี้ออกมาจนแบบโหแบบไม่รู้จะพูดอะไรกับไอ้คู่นี้แล้วว่าอาการมันหนักกว่าคู่คังอุยะอีกมั้งเนี่ยก็ถือว่าคู่เนี้ยมันเหมือนเดิมเลยแหละว่ามันไม่ได้แตกต่างอะไรจากภาคแรกสักเท่าไหร่ส่วนตัวละครตัวอื่นเนี่ยน่าสนใจเรามาเริ่มจาก คู่อิบาราดะกับโคสึเกะกันดีกว่า โดยสำหรับคู่เนี้ยเรารู้สึกเหมือนเราเริ่มเห็นพัฒนาการของตัวละครแล้วว่าตัวโคสึเกะเริ่มจะรู้ตัวแล้วว่าเฮ้ยหรือว่าเราจะชอบยายอิบาราดะจริงๆวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เริ่มมีอาการแปลกๆที่แบบเริ่มรู้สึกได้แล้วว่าเขามีใจแต่ว่าก็รอไปต่อครับรอซีซั่น3หรือว่าไปอ่านมังงะเอาอะไรอย่างนี้เลย ส่วนอิบาราดะนี่ก็พอๆกันเลยกับโคสึเกะแต่ว่าอาการจะออกน้อยกว่าโคสึเกะนิดนึงเพราะว่าเริ่มรู้สึกเหมือนเขินๆมีใจแบบเอ้ยอยู่กับมันแล้วมันสนุกเว้ยอะไรอย่างเงี้ยแล้ว <laughs> เริ่มมีใจขึ้นมาแล้วเราจะเห็นพัฒนาการคู่นี้ใครที่เชียร์คู่นี้อยู่ก็คิดว่าอีกไม่นานแล้วเราน่าจะได้เห็นคู่นี้เข้าวินนะครับ ส่วนตัวละครตัวสุดท้ายที่น่าจะเป็นตัวละครที่เด็ดสุดในภาคนี้แล้วอย่างรุ่นน้องของพระนางคู่นี้ก็คือคานาเดะจังนั่นเองครับผมโดยภาคนี้เขาจะเล่าย้อนไปถึงอดีตเลยว่าแบบเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมน้องถึงเป็นแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเล่าว่าเอ้ยที่บ้านอ่ะปู่ฝึกวิชาให้กับน้องคนนี้แล้วก็แบบว่าเอ้ยน้องจะได้ป้องกันตัวได้แต่ว่าพ่อแม่แบบเอ้ยทำตัวให้เหมือนคนปกติสิว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เกิดเป็นเหมือนปัญหาในใจว่าเฮ้ยเราต้องทำตัวให้เหมือนคนปกติสิว่าแบบคนปกติส่วนมากเขาทำยังไงแล้วก็ ทำอย่างนั้นเหมือนมันเป็นคำผูกมัดที่ในชีวิตจริงก็มีคำนี้จริงๆนะว่าแบบเอ้ยทำให้เหมือนคนปกติสิวะอะไรเหมือนให้คนปกติเขาทำกันทำให้มันเป็นแบบเหมือนมันสะท้อนปัญหาสังคมในปัจจุบันได้เหมือนกันนิดนึงสำหรับตัวคำว่าปกติเนี่ยนิยามของคำว่าปกติของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันอีกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตรงนี้พอเราไปนั่งดูจบแล้วเรามานั่งคิดตามเนี่ยก็รู้สึกว่าเอ้ยแม่งมันน่าสนใจนะแบบ <laughs> บางทีก็น่าคิดเหมือนกันนะเรื่องเนี้ยเพราะว่าคำคำเนี้ยเราหลายๆคนต้องเคยได้ยินจากที่บ้านหรือว่าจากคนรอบข้างว่ามึงช่วยทำตัวให้เหมือนคนปกติหน่อยสิวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะเป็นบทสรุปของตัวละครตัวนี้ว่าแล้วคำว่าปกติคืออะไรแล้วเราจำเป็นต้องทำตัวให้เหมือนคนปกติหรือเราจะเลือกที่จะทำในแบบที่เราต้องการส่วนในอีกด้านของตัวละครตัวนี้ก็คือด้านความรักของตัวละครตัวนี้ที่ย้อนอดีตเหมือนเป็นปมในสมัยเด็กที่ตอนสมัยเรียนที่น้องตกหลุมรักอาจารย์แต่ว่าด้วยความที่มีคำว่าศิษย์กับอาจารย์มากั้นไว้ทำให้ไม่สามารถเป็นคู่รักกันได้โดยตรงนี้มันก็แอบเดือดเหมือนกันนะถ้าสมมุติว่าเราตัดเรื่องที่ คานาเดะจับอาจารย์ทุ่มจนหลังแอนอย่างนั้นน่ะเราตัดเรื่องนี้ทิ้งอ่ะ ไอ้ส่วนอื่นเนี่ยคือมันค่อนข้างเดือดเหมือนกันนะว่าเหมือนกับว่าเขาอีกเป็นคนที่ผิดหวังในความรักอ่ะแล้วทำให้ไม่มีกำลังใจที่จะกล้ามีความรักครั้งใหม่ แล้วยิ่งมาอยู่ในแบบชมรมที่มีไอ้คู่รักโง่ๆสองคนที่มันจะบอกว่าคู่รักโง่ๆมันก็ไม่ได้โง่มันคู่รักฉลาดเกินไปแล้วกันคู่รักที่ฉลาดเกินไปสองคนนี้แล้วมีหลายๆอย่างสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวอย่างเงี้ยมันเลยทำให้ว่าเฮ้ยแล้วความรักคืออะไรเราสามารถมีความรักครั้งใหม่ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่ถ้าใครชอบจากภาคแรกแล้วมาดูตรงเนี้ยก็น่าจะรู้สึกว่ามันเข้มอ่ะเนื้อเรื่องภาคนี้มันเข้มมากเลยนะเทียบกับภาคที่แล้วที่ภาคที่แล้วมันโฟกัสไปที่คู่พระนางแล้วแทบไม่ได้พูดถึงปมหรือว่าตัวละครตัวอื่นเลยแล้วมาภาคเนี้ยเขากระจายบทให้ตัวละครตัวอื่นโดยเฉพาะน้องคานาเดะเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเราได้รู้จักตัวละครตัวอื่นมากขึ้นซึ่งถ้าให้เทียบกับภาคแรกแล้วผมชอบภาคนี้มากกว่านะเพราะว่ามันเข้มอ่ะแล้วมันมีอะไรให้เราเหมือนดูจบแล้วเราไปนั่งเก็บไปคิดว่าเฮ้ยมันอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วนอกจากส่วนเนื้อเรื่องเข้มข้นของช่วงคานาเดะเนี่ยไอช่วงอื่นที่เป็นออกแนวแบบตลกแล้วเป็น comedy แล้วเนี่ยก็ยังคง concept ทำออกมาได้ดีเหมือนกับภาคแรกที่ทำออกมาได้แบบคุณภาพความฮาที่ตลกตลกเครียดอ่ะไม่ใช่ว่าคนดูเครียดเพราะว่าแม่งไม่ขำนะแต่ว่าเครียดว่าเขาพูดอะไรวะอะไรอย่างเงี้ย แล้วที่สำคัญคือต้องมองไปที่คนเขียนอีกทีนึงว่าเฮ้ยคือเขาต้องทำการบ้านมาหนักนะเว้ยว่าเขาเอาบทนู่นมาเอาการทดลองของนักวิทยาศาสตร์คนนู้นคนนี้มาแล้วแบบเอามาดัดแปลงให้เข้ากับเนื้อเรื่องอ่ะเป็นอะไรที่มันยากนะแค่เราลองนึกภาพว่าเขาโยนอะไรมาให้เราเขียนอ่ะแล้วเรามานั่งเขียนแบบเขาอ่ะเราจะเขียนได้เหรอวะอะไรอย่างเงี้ยส่วนข้อเสียของภาคนี้ผมว่ามันก็มีในระดับหนึ่งว่าตัวละครนอกจากแก๊ง5คนในชมรมแล้วเนี่ยตัวละครตัวอื่นแทบไม่ได้มีบทเลยอย่างเช่นอาจารย์ที่บทหายแบบจางโคตรๆอยากเห็นจานฉีกเสื้ออีกสักทีนึงอะไรอย่างเงี้ยแบบแม่งเท่โคตรๆเลยว่ะจานแต่ว่าจานก็บทน้อยแต่ว่าก็ช่างมันแล้วกันเพราะว่าบทยังไงบทตัวละครมันก็ต้องเอา5คนนี้เป็นหลักอยู่แล้วอ่ะ ก็ประมาณนี้ครับส่วนฉากที่ชอบที่สุดในเรื่องณตอนนี้ก็คงจะเป็นซีนสุดท้ายอีกแล้วนั่นแหละอย่างซีนของ ยูกิมุระนั่นเองที่โอ้โหมันคนอะไรจะเท่ได้ขนาดนั้นเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราเลือกที่จะโตขึ้นไปได้ว่าแบบโตแล้วเท่แบบไหนก็คงจะเลือกแบบไอ้คนนี้แหละแต่ไม่เอาความติงตองของมันมาด้วยนะ ที่บุกไปช่วยรุ่นน้องถึงลังโจรแบบเฮ้ยตอนแรกก็ตกใจว่ามึงเป็นนักเรียนสายวิทย์มึงจะเอาอะไรมาสู้วะด้วยความที่ถ้าเราคิดในแบบง่ายๆเลยนะว่าเด็กเรียนก็จะไม่มีแบบพวกความสามารถในการแบบต่อสู้อ่ะอย่างนี้แล้วกันขอใช้คำนี้นะครับไม่มีความสามารถด้านการแบบต่อสู้หรือการป้องกันตัวอะไรเลยแล้วไปบุกลังโจรคนเดียวอ่ะคืออะไรวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณหาเจอได้ยังไงซึ่งในเนื้อเรื่องเขาก็อธิบายมาได้ดีเหมือนกันว่าหาเจอได้ไงก็วิธีการทางวิทยาศาสตร์ยังไงล่ะ <laughs> แล้วพอเข้าไปปุ๊บก็แบบเอ้ยแล้วมึงจะสู้ยังไงวะดูเหมือนมันเป็นคนไม่มีแรงจะสู้กับใครเลยนะมันจะสู้ยังไงอ๋อเขาเปิด powerpoint ให้ดูเลยแบบเจ๋งดีเว้ยแล้วก็โดนกระทืบตามระเบียบซึ่งแบบเฮ้ยตรงนั้นอะคือเอาจริงๆอะตอนแรกก็แบบเอ้ยรุ่นพี่โดนกระทืบแล้วทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเอ้ยเราก็มองอีกทีนึงว่าคานาเดะมันฝึกศิลปะป้องกันตัวนี่ว่าเราก็ให้คานาเดะสู้ก็ได้นี่ว่ารุ่นพี่ไม่แบบเอารุ่นพี่มาแบบเหมือนแบบตัวชงอ่ะเหมือนแบบโงกุลกับคูริลินอย่างเงี้ยให้รุ่นพี่เป็นคูริลินแบบโดนฟรีเซอร์ระเบิดแล้วแบบคานาเดะซูเปอร์ไซย่าไล่กระทืบแบบเอ้ยมึงทำอะไรรุ่นพี่กูอย่างเงี้ยมันก็เป็นวิธีการที่ฉลาดถึงแม้ว่าสุดท้ายคานาเดะจะไม่ได้ทำอะไรก็เถอะแต่มันก็เป็นซีนเท่ว่านักเรียนสายวิทย์ที่ไม่มีความสามารถด้านการป้องกันตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาสามารถใช้สมองของเขาเท่านั้นอะในการพลิกแพลงเพื่อแบบเหมือนใช้วิธีการถ่วงเวลาให้ไอ้โจรเนี่ยมันอยู่กับที่แล้วแบบให้ตำรวจมาจับถึงที่ได้โดยการถ่วงเวลาโดยแบบทั้งการเปิด powerpoint ถ่วงเวลา หรือการที่เอาขวดพวกสารทั้งหลายที่แบบเป็นพวกกรดพวกอะไรพวกนี้ที่ตามหลักแล้วมันโดนแล้วมันจะต้องแบบมีแบบเป็นแผลหรือเป็นแสบหรือเป็นแบบมันเป็นกรดอ่ะก็คือมันร้ายแรงอ่ะแต่ว่าเขาเอาน้ำเปล่ามาใส่แบบเป็นล่อซื้อว่าเอ้ยเฮ้ยเนี่ยกูมีกรดนะกลัวกูหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช้ความฉลาดแบบบลัฟอีกฝ่ายโดยแบบแค่ติดโลโก้ไว้ที่ขวดว่าไอ้ขวดเนี่ยมัน <laughs> คือกรดนะแต่จริงๆมันก็คือน้ำเปล่าแหละพวกมึงกลัวกันไปเองอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบมันเจ๋งว่ะจนมาถึงซีนสุดท้ายตอนจบที่คานาเดะรู้สึกชอบยูกิมุระจริงๆที่แบบรู้ตัวแล้วว่าฉันชอบรุ่นพี่ยูกิมุระว่ะแล้วแบบอ้าวบันเทิงละมึงเอ้ยแล้วตอนแรกก็แล้วฮิมุโระทำไงอ่ะฮิมุโระก็แบบงั้นเรามาวัดกันดีกว่าว่าใครเนี่ยชอบยูกิมุระคุงมากกว่ากันน่ะก็ ได้เหรอวะไอยูกิมุระก็แบบเอ้าอะไรเนี่ยแล้วก็คือฮิมุโระมันยอมด้วยไงคือในชีวิตจริงอ่ะปกติว่าคนที่แบบคบซ้อนหรือแบบเขาชอบคนที่ชอบกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ต้องไม่ยอมกันอยู่แล้วป่ะแบบต้องตีกันแล้วเดี๋ยวแบบแต่เราไม่ใช้อย่างนั้นเราทำการทดลองดีกว่าเราเป็นนักเรียนสายวิทย์นะก็เฮ้ยเจ๋งว่ะคอนเซ็ปต์เขาออกมาฮาแล้วก็อยากดูซีซั่น3ต่อเลยแบบอยากดูซีซั่น3ต่อเลยมากๆก็ตอนแรกก็กะว่าเอ้ยเดี๋ยวเราไปหาซื้อมังงะมาอ่านก็ได้วะเราก็ <laughs> หามาอ่านแล้วล่ะแต่ว่า <laughs> ของสำนักพิมพ์แปลไทยสำนักพิมพ์ที่เรารักแต่เขาไม่รักเราเนี่ยเขาเพิ่งออกมาถึงเล่ม6แล้วไอ้เนื้อเรื่องภาค2เนี่ยน่าจะเลยเล่ม9ไปแล้วเพราะว่าในอนิเมะมันจะไปอยู่ซีนหนึ่งอะที่บอกว่าเฮ้ยใครอยากอ่านต่อขี้เกียจอธิบายแล้วไปอ่านต่อเล่ม9เอานะก็แปลว่าอ้าวนี่มันก็เลยเล่ม9ไปแล้วดิแต่ไทยมันเพิ่งเล่ม6เองนะแล้วเพิ่งจดลิขสิทธิ์แบบว่าจำไม่ผิดจะเป็นเดือนสิงหาหรือกันยาเนี่ยที่เขาจะออกเล่ม7ก็แบบเฮ้ยแล้วโอ้โหกว่ากูจะได้อ่านก็คงต้องรอกันต่อไปนะครับสำหรับสายมังงะแต่ว่าสำหรับอนิเมะภาค2ก็ขอให้คะแนนอยู่ที่8 เต็ม 10ครับผมด้วยทั้งเนื้อเรื่องที่เข้มข้นขึ้นแต่ก็ยังมีบางจุดให้ชวนหงุดหงิดนิดหน่อยแต่เราก็ยังสามารถสนุกไปกับเรื่องนี้ได้ครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับรายการจบแล้วก็พูด EP ที่ 7 กับเรื่อง rikei ga koi ni Ochita no de Shomei Shite Mita R เท่ากับ1ลบ sin theta หรือว่าซีซั่น2นั่นเองครับผม ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับผม คลิปหน้าๆจะเป็นอนิเมะเรื่องอะไร หรือจะเป็นคุยเกี่ยวกับเรื่องอะไร หรือจะทำอะไรก็ติดตามกันได้ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ